สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการปลูกผักหวานป่า มื้อนี้สิพามาเบิ่งผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ด อายุ 1 ปี ว่ามันต้นใหญ่ต้นน้อยส่ำใด ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ด ตอนนี้มีอายุครบ 1 ปีแล้ว มาเบิ่งว่าต้นมันเป็นต้นใหญ่ต้นน้อยส่ำใดพี่น้อง นี่ 1 ปี ก็คือเฮาเอาในผักหวานมาแล้วก็มาเพาะ มาเพาะใส่กะละมังไว้ เพาะใส่กระบะทรายไว้ ให้มันเกิดฮาก ให้มันเกิดฮากประมาณนิ้วหนึ่ง ส่ำนี้ล่ะค่ะ นิ้วหนึ่ง จากนั้นเฮาก็มาปลูก โดยที่เวลาปลูกนี่ เฮาต้องมีต้นพี่เลี้ยง ปลูกอยู่ใกล้ๆ ต้นพี่เลี้ยงก็คือต้นตะกบ นี่ค่ะ นี่ มีต้นตะกบ เฮามีต้นตะกบไว้ เสร็จแล้วเฮาก็เอาผักหวานที่เฮาปลูกไว้ เพาะไว้เนี่ย ที่มันเกิดฮากแล้วนี่ เอามาเหน็บไว้ข้างๆ ต้นตะกบพี่น้อง ในระยะ 1 ปี ในระยะ 1 ปีนี่มันก็สิสูงใหญ่ขนาดนี้แล้วจ้ะ นี่เบิ่งนี่ ตอนนี้ก็มีเสียงรถ มันอยู่ใกล้ถนนจ้ะ เสียงมันก็สิบ่นั่นปานใด นี่ผักหวานเฮานี่ ผักหวานป่าเฮานี่อายุ 1 ปีเต็ม เป็นการปลูกด้วยเมล็ด เมล็ดหรือเม็ด เวลาปลูกเฮาก็ต้องปลูกหรือเหน็บไว้ให้มันใกล้ๆ กับต้นพี่เลี้ยง ซึ่งต้นพี่เลี้ยงของสวนนี่ก็สิมีต้นตะกบนี่ค่ะ อันนี้ต้นผักหวาน มีต้นตะกบกับต้นแค ทีนี้มาเบิ่งต้นผักหวานที่บ่ได้ปลูกใกล้ต้นพี่เลี้ยง ก็สิประมาณนี้จ้ะนี่ ก็สิประมาณนี้ อันนี้เปรียบเทียบให้เบิ่งว่าปลูกด้วยเมล็ดคือกัน แต่ว่าอีกต้นหนึ่งน่ะ ปลูกใกล้ต้นพี่เลี้ยง มีต้นพี่เลี้ยง แต่ต้นนี้บ่มีต้นพี่เลี้ยง พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันว่ามันมีขนาดต่างกัน เจริญเติบโตต่างกัน นี่ต้นที่สอง 1 ปี อายุ 1 ปี แต่คันได้ปีที่ 1 ปีที่ 2 ถ้ามันเป็นจั่งซี้นี่ มันก็สิติด มันก็สิติดแล้วพี่น้อง เฮาสิปลูกไว้ใกล้ๆ ต้นตะกบ ให้ต้นตะกบเป็นพี่เลี้ยงของมัน นี่ค่ะ นี่มันก็สิอยู่ตรงนี้ แต่ต้นนี้มันอยากรกแหน่ นี่ค่ะ อายุ 1 ปี 1 ปี ก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ ถ้าเป็นปีที่สองมานี่ มันก็สิใหญ่ สิเจริญเติบโต อันนี้นี่เป็นปีที่สองแล้วค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นผักหวานปลูกด้วยเมล็ดคือกัน เป็นปีที่สองนี่ ปีที่สองก็สิประมาณนี้ ก็ถือว่าติดแล้วจ้ะนี่ ติดแล้ว เฮาสิมีต้นตะกบเป็นต้นพี่เลี้ยง นี่ค่ะ นี่ตามสวน แต่ว่าบ่ได้ทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าสวนนี่สิอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้านก็สิมีไก่ ไก่มาเขี่ย ก็เลยบ่ได้ทำความสะอาดมัน นี่จ้ะ 1 ปีคือกัน สำหรับผู้ใดกำลังศึกษาว่าสิปลูกก็เบิ่งเปรียบเทียบเด้อจ้ะเด้อ ว่าอันใดมันดี เฮาลองผิดลองถูกมา ปลูกมาหลายปีแล้ว นี่ค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าก็สิมาเบิ่งวิธีเพาะพันธุ์เมล็ดผักหวาน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ